สวัสดีท่านรอง
สวัสดีครับกำนัน
อืม เอาแล้วนี่ขจรไปไหนนะ ทำไมถึงให้ผู้กองมาขับรถแทน
ขจรเขาไปเคลียร์บ้านให้นะครับ ผมก็เลยให้ผู้กองมาแทน
จะเอาอรไทยไปไว้ที่ไหน
ไปไว้ที่เซฟเฮาส์ผมดีกว่าอยู่นอกเมือง สะดวก แล้วก็น่าจะปลอดภัยกว่าที่นี่
ขืนอยู่ที่นี่ต่อไปเดี๋ยวก็จะโดนตบอีก
ใครตบ
อ๋อ พวกเด็กๆผมละสิ พอรู้ว่าผมชอบอรไทยเผลอไม่ได้เผลอเป็นตบทุกทีก็ดูหน้าตาสิ เยินไปหมดแล้วเนี่ย
โธ่ น่าสงสารจังเลย ไปกำนันผมว่าเราไปกันดีกว่า เชิญครับ
ไป
ผู้กอง
ครับ เชิญครับ
เฉย
ผมทำความสะอาดรอไว้หมดแล้วครับ
บ้านหลังนี้ทำเลดีนะ สงบดีด้วยนะท่านรอง
ที่สำคัญ ที่นี่อยู่ใกล้สนามยิงปืน ถ้าเสียงปืนดัง คนอื่นก็จะไม่สงสัย
คิดว่ามาจากสนามยิงปืนใช่ไหมล่ะ
ถูกต้อง
ดีอย่างนี้ผมชอบ
กำนัน งั้นเราไปหาอะไรดื่มกันข้างล่างดีกว่า
ไอ้เบี้ยว
ครับพ่อกำนัน
มัดนางอรไทยไว้ให้ดีนะ อย่าให้หนีไปได้
ครับพ่อกำนัน
ใช่ครับ
มานี่
ไม่ต้องมองหน้าหรอก ไม่มีใครช่วยอะไรได้แล้ว คนสวย
แล้วก็อยู่เฉยๆนะ อย่าคิดสร้างปัญหา
เดี๋ยวแกสองคนออกไปข้างนอกก่อน ฉันมีอะไรจะคุยกับเด็กกำนันแกหน่อย
คุยอะไร
มันก็เรื่องของฉัน
อย่านานนะเว้ย
จริงๆแล้วคุณ ไม่น่าไปอัดเสียงพวกมันเลยคุณรู้ใช่ไหมว่าพวกมันอาจจะฆ่าคุณได้
ฉันรู้แล้วฉันก็พร้อมที่จะตายละ
คุณไม่กลัวเหรอ
กลัวสิ แต่จะทำยังไงได้
อันที่จริง ผมว่าคุณก็น่าจะทำดีกับกำนันเขาบ้าง <laughs> บางทีเขาอาจจะใจอ่อน คุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่ากำนันชอบคุณ
ฆ่าฉันให้ตายซะดีกว่า ฉันไม่เหมือนคุณนะ ฉันยอมหัก แต่ไม่ยอมงอ
แล้วพ่อแม่ของคุณล่ะ
ฉันได้ทำหน้าที่ลูกอย่างดีที่สุดแล้ว ถ้าฉันต้องตาย ฉันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องเสียดาย
คุณคิดว่า แล้วใครจะดูแลท่านเหรอ
พวกท่านอาจจะลำบากถ้าไม่มีฉัน แต่พวกท่านจะทุกข์ใจมากกว่า ถ้ารู้ว่าฉันยอมทำเลว เพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูพวกท่าน
ทุกครั้งที่คุณพูดแบบนี้ มันทำให้ผมรู้สึก เหมือนโดนตบหน้า
คุณรู้สึกเจ็บเป็นด้วยเหรอ ถ้าเจ็บเป็น คุณก็ควรจะละอายเป็นเหมือนกัน
ผมต้องละอายอะไร
ละอายใจไงคะผู้กอง เครื่องแบบตำรวจที่คุณสวมใส่ นำมาซึ่งเกียรติแล้วก็ศักดิ์ศรี แต่คุณกลับทรยศหักหลังประชาชน ด้วยการทำตัวเป็นมาเฟีย
คุณอรทัย
หรือว่าสิ่งที่ฉันพูดมันไม่จริง หน้าที่ของตำรวจคือการปกป้องคนดี ปราบปรามคนชั่ว แต่คุณกลับใช้มันมาเป็นเครื่องมือหากิน ถ้าคุณไม่อายสายตาคนอื่น คุณก็ควรจะละอายใจตัวเองบ้างนะคะ
อะไรอะไรกันฮะ คุยอะไรกันเสียงดัง
ไม่มีอะไรหรอกครับ ก็เด็กกำนันนั่นสิครับ พอมีโอกาสได้พูดหน่อย ก็โวยวาย ใช้ไม่ได้จริงๆ
อรทัย ฉันยังไม่ได้จัดการกับเธอสักทีเลยนะฮะ เอาไว้วันไหนว่างๆก่อน ฉันจะมาคิดบัญชีกับเธอแน่ <laughs> รับรอง ยาว
เดี๋ยวผมจะให้กอบเกียรติไปส่งกำนันที่บ้าน มันจะเป็นห่วงนะ
อ่ะ แล้วท่านรองจะนอนที่นี่เหรอ
ที่นี่อากาศดี ไว้วันหลังกำนันก็ มาพักผ่อนด้วยกันสิ
ได้ตามนั้น
งั้นผมขอไม่ไปส่งนะ
<laughs> ไม่เป็นไร ผมขอตัวก่อนก็แล้วกัน
เชิญ ผมฝากด้วย
ครับ
อยู่ที่เนี่ย ลำบากหน่อยนะ ไปอาบน้ำสิ ได้เดี๋ยวพี่รอ